สวัสดีครับคลิปนี้นำพระ ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับมาแนะนำแบ่งปันนะครับสำหรับใครที่สอบถามเข้ามานะครับนี่เป็นพระดีนะครับพิธีใหญ่มากนะครับในปีสองพันห้าร้อยนะครับปลุกเสกนะท้องสนามหลวงนะครับหลังนี้จะเป็นหลังยัหลังยันไหลนะครับองค์นี้จะเห็นไหมครับเป็นเส้นสายฝนเลยคลาสสิกนะครับคลาสสิกสำหรับใครที่อยากได้ไว้บูชานะครับเป็นพระที่ได้รับความนิยมมากนะครับเพราะว่าพิธีปลุกเสกนับว่าใหญ่ที่สุดเลยนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย มานะครับ นี่องค์นี้เป็นเนื้อดินโซนสีส้มนะครับ อ, องค์ที่แล้วนี่จะเป็นเนื้อแร่นะครับที่ผมลงมาแนะนำแบ่งปันนะครับ องค์นี้ใครสนใจนะครับองค์นี้ผมแบ่งให้บูชาราคา สามร้อยสี่สิบบาทรวมส่งนะครับใครที่พลาด องค์ที่แล้วนะครับมีองค์นี้เลยองค์นี้จะราคาเบากว่านะครับเพราะสภาพผ่านการใช้มานะครับ นี่เห็นไหมครับ ดูลักษณะเนื้อนะครับ เม็ดแร่แบบนี้ เม็ดแร่แดงๆนะครับตามเนื้อพระตามองค์พระ เส้นประภามณฑลนี้เล็กๆแต่คมนะครับเป็นชั้นคมมาก เนื้อเก่าได้อายุนะครับอายุก็หกสิบห้าปี จัดสร้างปีสองพันห้าร้อยปีนี้ก็ปีสองห้าหกห้านะครับ สำหรับใครที่ อยากได้ก็ add ไอ ดี ไลน์มาได้นะครับ add ไอ ดี ไลน์เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียด ไอ ดี ไลน์ไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิม นะครับราคาหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับ แบบนี้เลี่ยมขึ้นคอได้สบายนะครับเกจิดังๆในยุคนั้นมาปลุกเสกเพียบเลยนะครับในหลวงรอเก้าก็เสด็จนะครับผม นี่ด้านหลังเห็นไหมครับเป็นหลังยันไหลนะครับ ตัวอุแบบนี้ ตัวอะตัวมะแล้วก็ เส้นนะครับเส้นสายฝนแบบนี้ คลาสสิกไปอีกแบบนะครับพิมพ์ลักษณะแบบนี้ นะครับแร่แดงๆแบบนี้ตามเนื้อผ้าองค์ผ้า ก็เลยหยิบมาแนะนำแบ่งปัน อ่า โอเคครับคลิปนี้ก็หยิบ พระพุทธยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะครับผมมาแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะนำพระบ้านพระเครื่องมาลงแนะนำแล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆทุกวันนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ